สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งจะช่วยในเรื่องในเรื่องเร่งผิวขาวนะคะ ใครที่ผิวไม่ขาวผิวไม่กระจ่างใสใครที่เป็นฝ้านะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตอนแรกเราจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใครมีมะขามเปียกแบบฝักให้เราไปละลายกับน้ำเปล่าหรือกับนมรสจืดได้เลยนะคะ ส่วนตัวไม่มีมะขามแบบฝักนะคะ มีแบบนี้ก็จะใช้แบบนี้นะคะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ทุกคนมีแบบฝักให้ใช้แบบฝักจะดีกว่านะคะ ซึ่งแบบนี้เขาจะมียากันบูดกันเสียอะไรลงไปผสมลงไปนะคะ ทุกคนจะไม่แนะนำให้ใช้นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ใช้แก้ขัดได้เลยนะคะในส่วนของน้ำมะขามเปียกเขาจะมีกรด เอ เอช เอ ของผลไม้อ่อนๆนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะเขาจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้น้ำมะขามเปียกอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะใครไม่มีมีสมุนไพรพอกหน้าตัวอื่นๆเราก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงใบบัวบกเขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินต่างๆอีกมากมายเลยนะคะเขาจะมีสารไกลโคไซด์นะคะ ซึ่งจะเร่งเสริมสร้างคอลลาเจนให้กับผิวนะคะทำให้ผิวของเรายืดหยุ่นนะคะ ช่วยลดปัญหาการเสื่อมโทรมของสภาพเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้ผงใบบัวบกอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ คือเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ส่วนตัวทำจิบใส่ฟิตไว้ใช้นะคะ หลังจากนั้นก็เอามาละลายนะคะ ให้เขาละลายออกมาเป็นน้ำแบบนี้เราก็เอามาใช้ได้เลยนะคะ บอกเลยสูตรพอกหน้าแนะนำให้เป็นเจลสดจะดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเจลสดก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ย ชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้สดอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ทุกคน ใครไม่มีเจลสดก็มีเจลสำเร็จรูปก็ใช้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนสูตรนี้แนะนำก็ให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ทุกคน ให้เราผสมให้เขาเข้ากันนะคะ เนื้อเขาจะเนียนมากเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ เราใส่เจลสดเขาจะเป็นยางยืดๆแบบนี้นะคะทุกคนแต่บอกเลยใช้ดีมากๆเลยนะคะใช้เจลสดพอกหน้านะคะ หรือใครจะใช้ไปทาเป็นเซรั่มก็ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ